สวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็มาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับ กับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้เราก็มาเจอกันในช่วงตอนเช้าๆนะครับ หลังจากที่ คลิปก่อนๆคลิปที่แล้วผมได้ทำการ แก้ปัญหาเรื่อง ดินแห้ง เร็ว แล้วก็ทำการ เอา ต้นไม้จิ๋วลงแช่น้ำ ก็ ช่วงกลางคืนมาฝนก็ตกใหญ่เลยนะครับ หลังจากที่เอาไม้ แช่น้ำไว้รู้อย่างนี้ แช่ทุกวันฝนจะได้ตกทุกวันจะได้ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ครับสวัสดีก็ ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็จะมา แนะนำ ไม้ เข้าตายืดนะครับ ก็หลังจากที่ ต้นไม้ที่ตัดทดไว้ ต้นไม้ก็มีหลายต้นมีเยอะ ก็ มีเวลาที่จะดูแลให้ทั่วถึงนะครับ มันก็จะมี กิ่งที่ ยืดมั่งอะไรมั่งที่ดูแลไม่ถึงก็จะมาคอยแก้กันไปเรื่อยๆนะครับ ครับเราก็ไปดูกันเลยนะครับ ครับต้นนี้เป็นต้นเพมหน้าไต้หวันนะครับ คือผมก็ได้ทำการ ตัดทด สร้างกิ่ง ไว้หลายๆต้นนะครับ แต่ การที่ ตัดทดแล้วทำเยอะๆก็ไม่มีเวลาที่จะ มาดูแลไม่ทัน ก็จะมีช่วงข้อตานี้ยืดขึ้นมาไม่ได้เข้าลวดไม่ได้บิด บางทีต้นไม้ของเราที่มันแตกกิ่งออกมา มันก็ไม่ได้ ดั่งใจที่เรา ตั้งใจที่จะให้มันเป็นสักเท่าไหร่เราก็ต้องมาคอยตัดแต่งดูนะครับ คอยบิด เข้าลวดบิดหาตากิ่งให้มัน ได้ลักษณะตามที่เราต้องการ ถ้ามันยืดเกินไปแล้วก็ ตัดทิ้งมั่ง เข้าลวดบิดมั่ง วันนี้ ผมจะมี สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแก้ไขเบื้องต้นก่อนคือจะเข้าลวด บิด กิ่งให้ได้ ลักษณะที่ต้องการนะครับยังไม่ตัดทดถ้าเกิดว่าบิดไม่ได้หรือ กิ่งเสียหายกิ่งแตกก็จะได้ ทำการตัดทด จาก ตรงนี้ไปแล้วก็ให้ว่า แตกตากิ่งออกมาใหม่ แต่ถ้า เอากิ่งนี้แล้วบิดหาตากิ่งตรงนี้ระยะก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ผมก็ต้อง ทำการเข้าลวดดูก่อน เข้าลวดก็จะเข้าตั้งแต่ตรงโคนต้นไปเลยนะครับเพราะว่าจะได้ มีแรงมีกำลังบิดกิ่งไม้นะครับ กิ่งนี้ก็มีลักษณะที่ โต พอสมควร บางทีการที่เราจะ เข้าลวดแล้วก็บิด กิ่งเราต้อง เอาลวดเส้นใหญ่ๆนะครับที่มาทำพอดีบังเอิญ ลวดเส้นใหญ่ของผมหมด มีแต่ลวด เบอร์ 2.5 ผมก็จะลองเอาเบอร์นี้ดัดดูนะครับ ถ้ากิ่งขนาดนี้ น่าจะเป็นลวดเบอร์ 3 หรือ 3.5 จะได้ เบาแรงของเราเวลาเราบิด ก็จะบิดได้ง่าย หลังจากที่เราบิดไว้เราก็จะชูกิ่งที่ ปลายยอดนี้ขึ้นไว้นะครับเพื่อเขาจะได้ หาแสงแล้วก็มาบำรุงต่อกิ่งตรงนี้ให้โตขึ้นครับ แล้วตรงที่ช่วงที่ กิ่งที่เราจะสร้างเป็นลำต้นกิ่งนี้ก็ยืดเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับลำต้นตรงนี้ผมก็จะเข้าลวด ไว้ลองดูนะครับว่าจะบิดได้ไหมเพราะว่ากิ่งนี้ก็ ใหญ่มากเหมือนกันครับไม่รู้ว่าจะบิดไปหรือเปล่า ถ้าบิดก็คงจะแตกเลยนะครับ แต่ตรงช่วง ข้อต่อตรงเต้าตรงนี้มันจะมี ตากิ่งอยู่เกิดว่าถ้าเราสร้างตรงนี้ไม่ได้เราตัดทด แล้วก็ สร้าง กิ่งตรงนี้ขึ้นมาแทน โอ้กิ่งนี้แข็งมากครับ มีดไม่ได้ คงต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าบิดแล้วจะทำให้เต้าตรงนี้ฉีกเพราะว่าลวดมันเส้นเล็กเกินไปมันต้องใช้ลวดเส้นใหญ่ๆ ไม่งั้นก็ต้อง รอ อีกนิดนึงว่าเราก็มา ตัดทดและสร้างกิ่งตรงนี้ใหม่แล้ว รอเราสร้าง รอกิ่งสร้างกิ่งหนึ่งตรงนี้ก่อนนะครับให้มันโตกว่านี้ก่อนเราค่อยมา สร้างกิ่งนี้ ถ้าเกิดว่ากิ่งนี้มันโตเร็วเราก็สามารถตัดทดรอไว้ได้ครับ ตรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทดก็เลี้ยงให้ ตรงนี้ได้โต ช่วงนี้อาจจะดู ยืดไปนิดนึงยาวไปนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ บิดตั้งแต่ตอนแรกเริ่มต้นนะครับ แล้วพอมาใช้ตาที่สองตรงนี้ มันก็ เลยดูเป็นลักษณะที่ ยาวไปนิดนึง ก็ รอแก้ไขตรงที่ ตอนที่ หมายใกล้จบนะครับเพราะว่าเกิดว่าถ้า ตรงนี้มันช่วงนี้มัน ห่างก็สามารถที่จะ ยกตรงรากขึ้นมาช่วยเวลาเราลงกระถางจริง ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะเข้าลวดไว้ก่อนช่วง กิ่งที่สอง แล้วบิดตากิ่งไว้แล้วนะครับ ตรงลำต้นตรงนี้บิดไม่ได้ผมจะไป เอาลวดที่เส้นใหญ่กว่าเดิมมา ลองบิดดูนะครับ ช่วงนี้ก็จะปล่อยไว้ก่อนถ้าไม่งั้นก็จะ ทดตรงข้อ ที่อยู่ใกล้เต้าที่สุดแล้วก็สร้างกิ่งใหม่ ถ้าจะ ทำการ บิดตอนนี้คงไม่ได้กิ่งคงจะ น่าจะแตกน่าจะทำให้เสียหายนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับก็ฝาก กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมทำคลิป ต่อไปแล้วก็จะเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ